สวีดัสสวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเอกศูนย์ศูนย์แปดสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mobile Legends กันอีกเช่นเคยครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาเล่าชีวประวัติฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุดอย่างเจ้าตัวลูคัสว่าประวัติความเป็นมาภายในเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง และความสัมพันธ์ของตัวละครภายในเนื้อเรื่อง ตัวของเขาเกี่ยวข้องอะไรกับซิลวานาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับผม Let's go หลายพันปีก่อน หลังสงครามอันไร้สิ้นสุดได้จบลง มีสัตว์ร้ายโบราณตัวหนึ่งที่มีสายเลือดอันเป็นเอกลักษณ์ ปรารถนาที่จะพิสูจน์ตนเองต่อโลก ในเวลาเดียวกัน ก็มีชายหนุ่มผู้กล้าคนหนึ่ง ปฏิญาณตนที่จะสร้างชาติอันยิ่งใหญ่ ที่ซึ่งผู้คนที่ได้รับภัยจากสงคราม ทุกคนสามารถเรียกที่นั่นว่าบ้านได้ เมื่อสัตว์ร้ายและชายหนุ่มได้มาพบกัน ทั้งสองจึงเข้าปะทะต่อสู้กันอย่างดุเดือด กินเวลานานถึง สามวันสามคืน ท้ายที่สุดแม้ว่าจะไม่มีใครสามารถตัดสินผลแพ้ชนะได้เนี่ย แต่ด้วยจิตวิญญาณที่ไม่เคยยอมแพ้ของทั้งสอง ทำให้ความขัดแย้งตรงนี้เนี่ยมันเริ่มลดน้อยลง แปรเปลี่ยนเป็นมิตรภาพ ทั้งสองจึงปฏิญาณตนร่วมกันว่าเราจะสร้างสรรค์สิ่งอันยิ่งใหญ่ร่วมกัน ทั้งสองจึงออกเดินทางไกล ข้ามทะเลน้ำแข็งอันหนาวเหน็บ ทะเลทรายอาร์เจนตา จนถึงป่าแสงจันทร์อันเงียบสงบ ต่อสู้เพื่อความสามัคคีท่ามกลางความโกลาหล เผชิญกับอุปสรรคมากมาย ไอ้บททดสอบเหล่านี้แหละเพื่อนๆ มันได้สร้างสายสัมพันธ์ที่ไม่อาจถูกตัดขาดได้ให้กับทั้งสอง พวกเขาเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีใครสามารถเอาชนะพวกเขาได้ในเวลานั้น ในที่สุด ชายหนุ่มและสัตว์ร้าย ก็ได้ก่อตั้งอาณาจักรโมนิยัน อาณาจักรที่กลายเป็นดวงอาทิตย์ดวงใหม่ในดินแดนรุ่งอรุณ ความรุ่งเรืองของอาณาจักรได้ดึงดูดผู้คนมากมายทั่วสารทิศที่ได้รับภัยจากสงครามให้เข้ามาอยู่อาศัย ชายหนุ่มได้รับความเคารพนับถือจากชาวเมืองในนามของจักรพรรดิไกอัส และสหายที่ไว้ใจได้ที่สุดของเขา จากสัตว์ร้ายกลายเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของชาวเมือง เขาถูกเรียกว่าลูคัส เวลาผ่านไปหลังจากที่ทั้งสองได้ขึ้นปกครองจักรวรรดิโมนิยัน แม้ว่าไกอัสจะเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่ง แต่ตัวของเขาก็ไม่ได้มีอายุยืนยาวเหมือนกับตัวของลูคัสที่เป็นสัตว์อสูร ในที่สุดตัวของไกอัสก็ได้เสียชีวิตลง ทำให้จักรวรรดิตกอยู่ในความโกลาหล ศรัทธาของชาวเมืองก็เริ่มสั่นคลอน แม้แต่ตัวของลูคัสเองก็สูญเสียจิตวิญญาณของเขาไป จมดิ่งสู่ความโศกเศร้าเป็นเวลานาน แต่ตัวของเขาก็ไม่เคยลืมคำปฏิญาณตนที่เคยให้ไว้กับไกอัส เขาปิดผนึกตัวเองพร้อมกับหอกศักดิ์สิทธิ์อาวุธคู่กายของไกอัสไว้ในสถานศักดิ์สิทธิ์ของจักรวรรดิ โดยหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะมีลูกหลานของไกอัสปลุกเขาให้ตื่นขึ้นเพื่อต่อสู้เพื่อความรุ่งเรืองของจักรวรรดิอีกครั้ง หลายพันปีต่อมาลูกหลานของไกอัสก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เจ้าหญิงซิลวานาได้เดินเข้าไปในวิหารศักดิ์สิทธิ์แล้วได้พบกับรูปปั้นของบรรพบุรุษกับสัตว์ร้ายในตำนาน ซิลวานาได้ดึงดาบศักดิ์สิทธิ์ออกมาพร้อมกับปลุกสัตว์ร้ายในตำนานตัวนี้ให้ตื่นขึ้น ซิลวานาได้ชวนสัตว์ร้ายที่น่าเกรงขามตัวนี้เนี่ยให้เข้าร่วมกับเธอเพื่อที่จะขับไล่กองทัพอบิสที่กำลังลุกลาน แต่นิสัยเดิมของลูคัสก็เป็นสัตว์ร้ายที่ไม่ค่อยยอมรับมนุษย์ง่ายๆอยู่แล้ว ตอนที่เขาเจอกับไกอัสครั้งแรกเขาก็ได้เข้าปะทะต่อสู้กับไกอัสจนยกระดับความสัมพันธ์และความเข้าใจกัน พอเจอกับซิวานาครั้งแรก เขาก็ทำแบบเดียวกันเหมือนตอนที่เจอกับไกอัสครั้งแรกนั่นแหละ ทั้งสองได้เข้าปะทะกัน ลูคัสพยายามโจมตีใส่ซิวานาอย่างสุดแรง แต่ซิวานาเนี่ยก็ไม่ได้ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว เพราะว่าตัวของเธอต้องแบกรับความรุ่งโรจน์ของเมืองลูมินาเอาไว้ และสาบานว่าจะปกป้องเมืองพลเมืองที่อยู่ภายใต้การดูแลของเธอทุกคน หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่เมืองลูมินาเนี่ยมันอยู่ส่วนไหน ปัจจุบันเมืองลูมินาเป็นเมืองหลวงที่ตั้งอยู่ใจกลางของจักรวรรดิโมนิยานั่นเองอ่าให้คุณผู้ชมเข้าใจตรงกันนะ ลูคัสเนี่ยได้จ้องมองเข้าไปที่ในตาของซิวานา แล้วได้พบกับความหวังความมุ่งมั่นที่อยู่ในดวงตาของเธอ ขณะเดียวกันมันก็ทำให้ตัวของเขานึกถึงไกอัสในอดีตอีกด้วย เปลวไฟในตัวเขาที่เคยเย็นชามาหลายพันปีเนี่ยก็ได้ถูกจุดติดขึ้นอีกครั้ง ลูคัสได้หยุดการโจมตีของเขาลงและเลือกที่จะยืนเคียงข้างกับเจ้าหญิงซิวานา ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงกลับไปที่เมืองลูมินาด้วยกันในฐานะของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ยุคใหม่นั่นเอง หลังจากนั้นลูคัสจึงเดินไปรอบเมืองลูมินาอย่างขมักเขม้นเพื่อที่จะไล่ตามทุกสิ่งที่เขาพลาดไปเพื่อระดมทุนให้กับผู้คนที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปกับสงครามเขาจะตั้งวงแหวนท้าประลองขึ้นกลางถนนเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับผู้ท้าชิงทั้งหมดเขากล้าหาญในบ้านผีสิงเพื่อที่จะปกป้องเด็กๆที่ถูกรังแกเขาเป็นผู้นำการจลาจลในสงครามสมมติด้วยตนเองเอ่ออารมณ์ก็เหมือนเด็กๆเล่นตำรวจจับโจรนั่นแหละนะคุณผู้ชมแม้ว่าชาวเมืองลูมินาจะมองว่าการกระทำเหล่านี้ของลูคัสมันเด็กเกินไปและไม่เหมาะสมกับตำแหน่งสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แต่ลูคัสก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาทำสิ่งต่างๆตามทางของเขาและทุ่มสุดตัวไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับเด็กๆหรือปกป้องจักรวรรดิร่วมกับซิวานาเสียงคำรามของเขาจะต้องดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าของเมืองลูมินาเหมือนกับเมื่อหลายพันปีก่อน อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเล่าชีวประวัติของตัวละครลูคัสคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของผมเลยที่ผมทำคลิปเล่าชีวประวัติถ้าเกิดพูดติดขัดหรือมีข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยและถ้าหากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ